สวัสดีครับ จุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง หรือจุดกำเนิดของเอกภพ เป็นปริศนาที่มนุษย์พยายามค้นหาคำตอบมานานแสนนาน ทั้งในแง่ความเชื่อและแง่วิทยาศาสตร์ ในมุมมองวิทยาศาสตร์ นักฟิสิกส์พยายามอธิบายกลไกการทำงานของเอกภพจากหลักฐานที่ค้นพบและการสังเกตการจริง และเขาก็ได้สร้างแบบจำลองที่จะอธิบายกลไกเหล่านี้ แต่หลังจากปี 1925 เราก็ค้นพบหลักฐานใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการกำเนิดของเอกภพ อย่างเช่น การขยายตัว ปรากฏการณ์เรดชิฟต์หรือในปี 1964 การค้นพบ cosmic Microwave Background ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าเอกภพเคยมีขนาดที่เล็กมากๆมาก่อน จริงๆ แล้วแบบจำลองบิ๊กแบงถูกคิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 1900 แล้ว โดยนักดาราศาสตร์ชาวเบลเยียมที่ควบตำแหน่งบาทหลวงโรมันแคทอลิก นามว่าชองเลอแม็ก โดยเขาเสนอแนวคิดว่าเอกภพทั้งหมดเริ่มจากอะตอมดึกดำบรรพ์ซึ่งตอนนั้นแนวคิดนี้ถูกเรียกว่า Hypothesis of the Primeval Atom แล้วต่อมามันก็ถูกพัฒนาแนวคิดให้สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายมันก็ถูกเรียกว่าทฤษฎี Big Bang ทฤษฎีนี้บอกว่าเมื่อราวๆ 13,000 ล้านปีที่แล้ว เอกภพทั้งหมดเคยมีขนาดเล็กมากๆ มันถูกบีบอัดจนมีความหนาแน่นและความร้อนที่สูงจนเป็นอนันต์ ก่อนที่มันจะขยายตัวออกมา ในเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า Big Bang โดยในช่วงแรกมันจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว ในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Inflation ก่อนความเร็วการขยายตัวจะลดลง จากนั้นอนุภาคต่างๆ ก็จะฟอร์มตัวกันกลายเป็นดวงดาวและกาแล็กซี่อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน แล้วเรารู้ได้ไงว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกต้อง ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ เรายังไม่มี Time Machine นะครับ ดังนั้นเรายังไม่สามารถย้อนเวลากลับไปดูเอกภพในอดีตได้ เอ๊ะ หรือว่าทำได้ สำหรับนักเอกภพวิทยา พวกเขาจะมีมุมมองเกี่ยวกับเวลาที่ต่างจากเราอยู่สักหน่อยนะครับ อดีตไม่ใช่ช่วงเวลาที่สูญหายและเข้าถึงไม่ได้ อดีตมันคือสถานที่จริงๆในกาลอวกาศที่นักเอกภพวิทยาสามารถส่องมองมันได้จากห้องทำงาน เรานักเอกภพวิทยาสามารถนั่งมองอดีตตั้งแต่ห้วงเวลาเกือบใกล้จุดกำเนิดของเอกภพ ซึ่งนั่นก็คือเมื่อประมาณ 13,000 ล้านปีที่แล้ว แล้วเฝ้ามองวิวัฒนาการของมันมาเรื่อยๆ จนเอกภพมีรูปร่างมีโครงสร้างอย่างปัจจุบัน สาเหตุที่นักเอกภพวิทยาสามารถมองย้อนเวลาได้นั้น ก็เพราะว่าแสงมันมีความเร็ว นั่นก็คือประมาณ 300 ล้านเมตรต่อวินาที แม้มันจะเป็นความเร็วที่มาก แต่มันก็ไม่ใช่ทันทีทันใด ดังนั้นเวลาเราเปิดไฟฉายเพื่อส่องอะไรบางอย่าง ภาพที่เราเห็นจะไม่ใช่ภาพปัจจุบันของมัน แต่แสงต้องใช้เวลาเดินทางจากกระบอกไฟฉายไปยังวัตถุนั้นๆ แล้วสะท้อนกลับมาที่ดวงตาของเรา ภาพที่ตาเรามองเห็นก็จะเป็นภาพในอดีตเล็กน้อย เท่ากับเวลาที่แสงเดินทางจากวัตถุมาที่ดวงตาเรา และถ้าวัตถุอยู่ห่างออกไปในระยะที่แสงต้องใช้เวลา1ปีถึงจะเดินทางมาถึงดวงตาเรา ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นภาพในอดีตเมื่อ1ปีที่แล้วของวัตถุนั้นๆ และเราเรียกระยะทางที่แสงต้องใช้เวลาเดินทาง1ปีนี้ว่า ระยะทาง1ปีแสง ขอย้ำสักนิดหนึ่งนะครับคำว่าปีแสงเป็นหน่วยบอกระยะทางนะครับ ไม่ใช่หน่วยบอกเวลา แล้วเมื่อเราจ้องแสงจากดวงดาว เราก็ต้องระวังสักหน่อยนะครับ ถ้าแสงนั้นมีสีฟ้ามากเกินไป เราก็ต้องใช้แว่นกรองแสง Ophtus แว่นกรองแสง Ophtus ซีรีส์ใหม่ล่าสุด Exalted Stainless Steel Series อุปกรณ์ปกป้องสายตาเราจากแสงสีฟ้าที่เกิดจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์ จอทีวี หรือจอมือถือ เพื่อให้เราสามารถดูภาพดวงดาวในเอกภพเป็นเวลานานๆได้โดยไม่ปวดตา แถมมันยังมีความแข็งแรง ทนทานต่อการบิดโค้งงอ หรือตกกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ที่สุดของแว่นหรู ดูดี แถมทนทานก็ต้องแว่น Ophtus Exalted Stainless Steel Series เท่านั้น และ Ophtus ก็ได้ต่อโปรโมชั่นพิเศษอีก 1 เดือน ใครที่สั่งซื้อภายในเดือนกันยายนนี้ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ PlayStation 5 ไปเล่นที่บ้านกันแบบฟรีๆเลยนะครับ และยังได้รับส่วนลดค่าแว่นอีก 300 บาทด้วย และถ้าอยากได้ส่วนลดเพิ่มอีก ก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI เพื่อรับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาท กลายเป็น 400 บาทนะครับ และถ้าใครสนใจรุ่น Spitfire ที่ผมสวมอยู่นี้ ก็แนะนำให้ไปจองก่อนนะครับ ได้ยินว่าของใกล้หมดแล้วนะครับ เมื่อแสงต้องใช้เวลาในการเดินทางมากระทบกับตาเรา เราก็สรุปได้ว่ายิ่งสถานที่นั้นอยู่ไกลมากเท่าไหร่ เราก็สามารถมองย้อนอดีตได้ลึกมากขึ้นเท่านั้น แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เราสามารถเรียนรู้อดีตของเอกภพได้ โดยใช้หลักการที่เรียกว่า Cosmological Principle หรือหลักการเอกภพวิทยา ถ้าให้พูดหลักการนี้แบบย่อๆก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วทุกพื้นที่ของเอกภพมีลักษณะที่เหมือนกันทั้งหมด ในสายตาของมนุษย์อาจจะมองว่าเอกภพไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ระบบสุริยะก็มีดวงดาวที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเราขยายสเกลให้ใหญ่มากๆ โครงสร้างของเอกภพก็จะเฉลี่ยเหมือนๆกันหมดในทุกพื้นที่ เหมือนกับตอนที่เราซูมดูเม็ดทรายในหาดทราย เราจะเห็นความแตกต่างกันของก้อนหินและเม็ดทรายอย่างชัดเจน แต่ถ้าเราซูมออกมาดูทั้งหาดทราย โครงสร้างโดยรวมของชายหาดก็จะเหมือนกันหมด ตั้งแต่หัวหาดยันท้ายหาด และเมื่อเรามองไปยังอวกาศที่ห่างออกไป 100 ปีแสง เราก็จะเห็นโครงสร้างของเอกภพเมื่อ 100 ปีที่แล้ว หรือเมื่อเรามองไปยังอวกาศที่ห่างออกไป 1,000 ล้านปีแสง เราก็จะเห็นโครงสร้าง ส่วนประกอบ ความหนาแน่น หรือการเรียงตัวของอนุภาคในเอกภพเมื่อ 1,000 ล้านปีที่แล้ว และด้วยเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่พัฒนาขึ้นอยู่ตลอดเวลา เราก็สามารถมองเห็นเอกภพตอนที่มันมีอายุไม่กี่ร้อยล้านปี ในช่วงที่กาแล็กซีแรกๆ ได้ถือกำเนิดขึ้น แล้วถ้าเราอยากมองย้อนกลับไปให้ไกลกว่านั้นล่ะ เช่น ช่วงเวลาก่อนที่อะตอมไฮโดรเจนแรกจะถือกำเนิดขึ้น เราทำได้ไหม คำตอบคือเราทำได้ครับ แนวคิดของ Bigbang นั้นค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ เอกภพเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วขยายตัว โดยจุดเล็กๆนั้นคือเอกภพทั้งหมดที่ถูกบีบอัดจนมีความหนาแน่นและความร้อนเป็นอนันต์ คำว่าอนันต์เราอาจจะนึกภาพของมันยากหน่อยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ปกติมันไม่มีอะไรที่เป็นอนันต์เลย ดังนั้นเวลาเราคำนวณคณิตศาสตร์แล้วได้คำตอบเป็นอนันต์ แปลว่าเราน่าจะคำนวณบางอย่างผิด องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีทำได้แค่ย้อนเวลาไปจนถึงหลังเกิดบิ๊กแบงประมาณ 10 ยกกำลังลบ 43 วินาที และเราเรียกเวลานี้ว่า Planck time หรือเวลาพลัง ถึงแม้จะเป็นเวลาที่สั้นมาก แต่มันก็ไม่ใช่ศูนย์ และเมื่อเราใช้สมการเดียวกันนี้คำนวณจนถึงเวลาที่ศูนย์ จุดที่ทุกอย่างได้ถือกำเนิดขึ้น เราจะได้คำตอบที่เป็น infinity ซึ่งเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร ทฤษฎีที่คำนวณถูกต้องหรือไม่ แต่เราก็เรียกจุดนั้นว่า singularity หรือภาวะเอกฐาน สมการและองค์ความรู้ที่เรามีก็ทำนายว่าเอกภพสามารถมีพื้นที่ที่จำกัด หรือมีพื้นที่ที่เป็นอนันต์ก็ได้ ลองนึกถึงสภาวะที่เอกภพมีความหนาแน่น ความร้อน และพื้นที่เป็นอนันต์ดูสิครับ เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไง ความหนาแน่นสูงแต่มีพื้นที่ที่ไม่จำกัด มันคืออะไรกันแน่ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็คือคำตอบจากโมเดลทางคณิตศาสตร์ที่ดีที่สุดที่องค์ความรู้เรามีนะครับ ในปี 1965 นักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าจิม พีเบิลได้คำนวณย้อนกลับหาสภาพของเอกภพในขณะที่เกิดบิ๊กแบง เขาสรุปว่าตอนที่เอกภพมีขนาดเล็กมากๆ มันจะมีความร้อนสูง และตอนที่เอกภพขยายตัว มันจะต้องมีรังสีความร้อนจากบิ๊กแบงกระจายอยู่ทั่วทั้งเอกภพ และรังสีนี้ก็ควรถูกตรวจพบได้ในปัจจุบัน ขอให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าคำว่ารังสีความร้อนมันก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนแสงที่เรามองเห็นนี่แหละครับ มันเกิดจากคุณสมบัติที่เรียกว่า black body radiation หรือการแผ่รังสีของวัตถุดำ ให้อธิบายอย่างย่อๆก็คือ วัตถุทุกอย่างที่มีอุณหภูมิสูงกว่า0องศาสัมบูรณ์จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา และอุณหภูมิที่ต่างกันก็จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาไม่เหมือนกัน อย่างตอนที่เหล็กร้อนมากๆ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมา ก็จะมีช่วงคลื่นที่เป็นสีแดงสูง เราเลยมองเห็นเหล็กมันเรืองแสงออกมาเป็นสีแดงหรือสีส้ม และบางทีเราก็เรียกเจ้าแสงนี้ หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ว่า รังสีความร้อน จริงๆ แล้วมนุษย์เราก็แผ่รังสีความร้อนออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะตัวเราก็มีอุณหภูมิที่สูงกว่า0องศาสัมบูรณ์ เพียงแต่ว่า รังสีความร้อนที่ตัวเราแผ่ออกมานั้น อยู่ในช่วงคลื่นอินฟราเรดที่ตาของเรามองไม่เห็น แต่เราสามารถสร้างกล้องมาตรวจจับได้นะครับ และพีเบิลก็คำนวณได้ว่ารังสีจากบิ๊กแบงควรอยู่ในช่วงคลื่นไมโครเวฟซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่สูงกว่าคลื่นวิทยุ แต่ต่ำกว่าคลื่นอินฟราเรดและแน่นอนว่าเราจะมองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่า มาถึงจุดนี้มันก็มีเรื่องตลกร้ายเกิดขึ้นนะครับ ในปี 1965 ปีเดียวกันกับที่พีเบิลคิดเรื่องรังสีที่เกิดจากบิ๊กแบงได้ ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร ที่ห้องปฏิบัติการเบล ได้มีนักดาราศาสตร์2คนที่ชื่อว่าอาโนเพนเซียสและโรเบิร์ตวิลสันได้ใช้เครื่องตรวจจับรังสีไมโครเวฟในงานวิจัยบางอย่างที่เกี่ยวกับคลื่นวิทยุในกาแล็กซีทางช้างเผือกไม่ได้เกี่ยวกับการค้นหาจุดกำเนิดของเอกภพเลย แล้วทั้งสองคนนี้ก็พบกับคลื่นรบกวนประหลาดที่เป็นเสียงฮัมมาจากทุกทิศทางของอวกาศแถมยังมีความสม่ำเสมอในทุกพื้นที่อย่างน่าประหลาดใจ และเขาก็เรียกเจ้าคลื่นรบกวนนี้ว่า Humming Sound แล้วภายหลังเราก็รู้ว่าเจ้าคลื่นประหลาดนี้ก็คือคลื่นรังสีที่ถูกปลดปล่อยมาจากบิ๊กแบงที่พีเบิลเคยคาดการไว้ว่ามันจะต้องมีอยู่จริง แล้วเราก็เรียกเจ้ารังสีนี้ว่า Cosmic Microwave Background Radiation หรือรังสีไมโครเวฟพื้นหลังที่มีหน้าตาประมาณนี้ มันคือภาพความร้อนที่ยังหลงเหลือจากการเกิดของ Big Bang หรือบางทีเราก็เรียกมันว่าเสียงสะท้อนของ Big Bang หรือ Echo of Big Bang ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่หนักแน่นที่สุดที่บอกว่า Big Bang เคยเกิดขึ้นจริง การดูภาพ CMB นี้ก็เสมือนกับการมองภาพ Big Bang อยู่นั่นเองครับ แล้วการค้นพบนี้ก็ทำให้อาโนกับโรเบิร์ตได้รับรางวัลโนเบลในปี 1978 ตัดหน้าพีเบิลไป จริงๆ แล้วภาพ CMB มันไม่ได้มีสีแบบนี้นะครับ มันเป็นคลื่นในช่วงไมโครเวฟซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่ต่ำกว่าแสงที่เรามองเห็น แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ปรับสีโดยให้คลื่นในช่วงที่มีความถี่สูงกว่า เป็นสีในโซนสีฟ้ากว่า แล้วคลื่นในช่วงที่มีความถี่ต่ำกว่า ก็จะเป็นสีในโซนสีแดงกว่า ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นภาพที่เราพอมองเข้าใจได้แบบนี้นั่นแหละครับ และผมต้องขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จริงๆ แล้วเจ้ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอมากจนน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ จุดที่สีเปลี่ยนพวกนี้จริงๆ แล้วมันมีค่าความเบี่ยงเบนต่างจากค่าเฉลี่ยเพียงแค่1 ใน 100,000 ส่วนเท่านั้น มันน้อยมากๆเลยนะครับ โดยความแตกต่างนี้เกิดจากผลของกลศาสตร์ควอนตัมหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก quantum fluctuation อะไรพวกนี้ ไว้ผมค่อยขยายความเรื่องนี้ในคลิปอื่นนะครับ แม้ความแตกต่างของมันจะน้อยมากๆแบบนี้ แต่มันก็ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของเอกภพอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเกิดบิ๊กแบงไม่นาน เมื่อเอกภพขยายตัวขึ้น ความแตกต่างนี้ก็ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นทำให้เกิดความแตกต่างของความโน้มถ่วงในเอกภพ ก๊าซไฮโดรเจนที่ล่องลอยอยู่ในเอกภพจะถูกดึงดูดมาให้รวมตัวกัน แล้วอัดแน่นจนเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์กลายเป็นดาวฤกษ์ดวงแรก และกาแล็กซีแรกต่อไป จริงๆ แล้วหลังจาก Bigbang จนถึงปัจจุบัน เอกภพก็ผ่านยุคสมัยมากมาย อย่างเช่น ยุคสมัยของพลังค์และยุคสมัยทฤษฎีสนามเอกภาพ ก่อนจะมาเป็นยุคกาแล็กซี่และดวงดาวอย่างที่เรารู้จักกัน โดยในแต่ละยุคโครงสร้างของเอกภพก็จะมีความแตกต่างกัน โดยผมจะมาเล่าเรื่องพวกนี้ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของการมองย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของเอกภพที่เรานำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป แล้วถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มด้านล่างนะครับ โดยผมจะขึ้นชื่อสมาชิกไว้ที่ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ